เทศนาวสานมวล สมควรการต้องลาจากยากขอบบ้านนั่นตั้งบ้านพ่ออยากปล่อยเท่าพ่อแทน นะนี่จังแม่นยากแขนบ่เกินยิ่งเหลือประมาณสั่งตัวลานี้ คักมาเกิดไกลขโยมเท่า นะสงใส่แทนเพื่อนเมาเหล่า บ่เหมือนตาแน่นำหาตำตับตำไตให้ปล่อยแทนแน่พอเอ่ยให้ปล่อยแทนแน่แม่เอ่ยว่าตัวข่อยนี่เครียดแห้ง นะเสียดายเด้อ เสียดายผัว มาแข้งอุ้ยมาแข้งกินกับปนปลาเครื่อง อีกเฮืองนานจักปีนอจังสิมีวาสนาได้หวนเคลื่อนมาพบหมู่ขยมทั้งพองนำลาทั้งกองทั้งของบตีดังอยู่มุย มุยจากแล้วเด้อนอพ่ออุยจากแล้วเด้อนอแม่อุยพ่อสงขอนสิห่างเมือง ได้มาเทศเพียงดามเถือเพียงได้พบประสบตาข้าสิจำใจลาห่างคุณโยมเมื่อบานลาทุกคนลาทุกท่านลาทุกไว้ลาทุกเพศเหตุว่าบ้านนั่นต่างบ้านคือตนข่อยได้ว่ามา ขอขอบใจศรัทธาโยมทั่วทวนหาผู้ที่คิดสงสารด้วยการแถมสมภารได้ปอนเงินใส่ถุงหน่อยหากพลา น้ำหอยเสียนกันอีกเถื่อขันมาบวนบ่ซอยเกลือเสียนเจ้าแต่เธอเดียว บัดนี้พัวดอกซ่อนศิลาดอกกันนิกาดอกกันนิกาขาวนวลนวลสิห่างลา ยังอมดอกขยอมแนว ใหม่ ศิลาไก่ดอกหอนไก่สาลายไม่ มวนศิลาลำว่าหางโอ มีต่อไก่โตคือกับนวลศิลาเข็มนะเกลือเข็มเข็มศิลา โลดมัวมากนาวศิลาก่อย คือรังก่อยศิลาเอิญลาไก่หัวมันเพิ่มลาทั้งเจ็กหมูขันศิลาเจ็กหมูเฟืองไปหลงเบาเดือกรวย อาตมาสิได้ลาทั้งหัวธรรมาสแก้วบอนได้นั่งเทศนา ลาทั้งฝูงเลี้ยงไล่เครื่องประดับแขนหอย ลา ทั้งกระดิ่งท้องหอยแขนเป็นย้อย ย้อยย้อนย้อนลาทั้งพัว ดอกซ่อนว่าบานการจีบหอมนะดอกขยอมพวงเปลี่ยนซอยลมมาสีวอยวอย หัวใจคอยบาดสีห่างนะคุณโยมเอ้ยอาสนะที่เคยนั่งถูกเทียนท้องดวงดอกไม้เอามาไว้คู่สวยงาม เขาพันก้อนอีกซ้ำพร้อมพำทุ่งพันห่างบันไดวางที่เคยเที่ยวใดไต่ตนทะยานเต นะความจำเป็นบ่อยากไก่คุณโยมเจ้าศรัทธาเฮา พวกพ่อ แม่จากละเด้อเด้อพ่อลาละเด้อเด้อแม่เอ่ยและอาแม่ป้า พร้อมมาสาวแสนุ่มขะน้อง ลาทั้งกองทั้งของวตีดังตุ่มเปิดเปิงเล่าแต้มอยู่ทางเทืองลาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าสถิตมันอยู่อาหาม ลาทั้งสาบวงน้ำอันสาเวินเวหาปทุมมาลาหอมเกียบเกสรบ้านนาง มันนักจวนศิลาแล้วเฮือเจ้าออกจากฟังอาสุพังญาติย่อยบัดยามคอย เสียห่างไก่นั่นละนาศรัทธาโย ย เอ้ยนอม เอ้ยคอยอยู่ดีถอนพวงมาลัยอะไรเหี่ยวกับทั้งเหนือจอกน้อยลอยน้ำไม่พงเขียว อาตมาสิได้ลาเนอไปแล้วสิไขความเอินสั่งลาทั้งเตียงตั้งพร้อมบ่หมอนมุงคู่สุแนว ลาทั้งขันมาแก้วกับทั้งปอกปูนทองลาทั้งสองพวกเงินพวกคำไม่ค่อยอยู่ดีเด้อเจ้า ลาทั้งโถเท่าถ้วยขันกระบวยอูแองลาทั้งแกงนออยู่ถ้วยขยมเจ้าได้แต่งทานนะลาทั้งหวานทั้งสมของกินคู่สุยางลา ทั้งบางป่องเยี่ยมว่าตนข่อยละลำแน่นำ ลาทั้งเพนอเขาคันนะแขวนไปทวงปิวเวินเวินอาตมาเอินสั่งเจ้าศิลาแล้วว่าด่วนไป มันหักจนใจข่อยสิไปสมโพธิญาณมันคำอีแม่โอ้ยตะเวนตกต่ำต่ำนะตาเวนลวงนอคำข่อยว่าตัวข่อยสิตามเมื่อดอกก่อนแล้ว นะ ให้โยมคิดกวนเกลือว่าเอื้อเอาคนิ่งหาแน่เด้อโยมอย่าสิไหลลืมเสียขันเราลืมลงนา พอตามทางนั้นนาขี่รถมาเอิญขึ้นแน่ขันบ่เอิญแท้แท้อย่าลืมข่อยเด้อแม่เด้อ หากมีงานขึ้นเข้านายสงข้าวบัดมีบุญสิบ่เขียนพวกพี่น้องสิบ่เขียนพวกแม่ป้าสิมาให้ดังประสงค์นะตกลงทำนอบุญสร้างให้ไม้เอาหยาดน้ำทรงเด้อแม่เด้อสุมโมเทพทอนไทยสิเขียนไว้ใส่แผ่นคำ ขอให้บุญสู้คำว่าน้ำจงหนาวจองขอให้อินพองฟ้าให้พาขึ้นสู่สวรรค์ นะขั้นบ่ไปนอถึงหันของอยู่ในเวหายาสิมีมันมาว่าเบียดเบียนตนเจ้า คันพ่อแม่พี่น้องนั่งฟังเทศอยู่นี่นั่งฟังเทศมื้อนี้ให้มีแต่ความสุขให้ห่างหายคลายทุกข์กยาสิมีภัยหายผู้ที่ป่วยก็ให้พากันหายสะเด้ออย่าได้ทรมานนอนประคองตนให้พ้นผ่านนะให้ค่อยเบิกค่อยบานสุขสำราญนอสื่นหาวว่าหัวยิ้มแจ่มใส ผู้ที่มีโรคพยาธิหายอันบังเบียดท่วงทักให้อินพมยุ่มยากแสกมโนนำสวย ขอให้รวยมีมังสมหวังมโนมาตอย่าได้เขินขาดแห่งให้ห้องเหลื่อมเปี่ยมกระจาย ผู้ที่มีลูกสะใภ้ให้ใจของถืออย่าฝืดเฟือนอเปลืองปังอันทางแทงสู่แรงเศร้าผู้มีเคยกลายเป็นนอเคยข้ามนะเคยคุณ ย้อนบุญแต่งนะเป็นเคยสร้างเคยแปลงให้อาศัยนอเพิ่งใดอันมีแท้แต่เจริญ นะมีลูกสาวลูกชายก็ให้เขาได้เอิ้นว่ายอดยิ่งกตัญญู อย่ามือถือตึงตังให้เสียฟังทุกคำตานผลสินทานวันนี้บารมีก็ให้แพ้ให้ไปถึงพ่อแม่ผู้เพื่อนหนีนอจากแล้วให้พ่อให้ได้ ส่วนกุศลนั้นละนาศรัทธาเอ้ย โอ้ย นอม โอ้แสนห่วงอะไร ต้องจำใจต้อง ลาจากบ่อยากห่างผัดภาคห่างเย เสน่หา บุญของครูบาบุญลีครูบาสาครูบาสอนรามนี่มันน้อยก็ เลยต้องขอ ลาจากโยมป้า โยมอาโอโยมจา ลาก่อนสะท้อนใจ นะหายสะเด้อผู้ซึมเศร้า เศร้าสะเด้อผู้ที่ป่วยพากันถือกสะเด้ออันผู้มักซื้อหวย รวย สะเด้อผู้เพื่อนข้าขอลาแล้วคู่สุคนนั่นละนาศรัทธาเอ้ย โอ้ ยนอ